อิ่มไหมทีเนี้ย อิ่มไหม
ก็ได้อยู่ ไม่ค่อยอร่อย
ไม่เคยอร่อย
ไม่ยอมมากินกับเรา
ไม่ไหวตอนนี้ แค่นั้น
<laughs>
ยังเลยเนี่ย นี่ตีสอง
โอ้
เสียงกระซิบอีกแล้ว เสียงกระซิบอีกแล้ว
สองเสียงสองเสียงสอง
อ่ามามามา อ่ามามา
เอาบานี่มานี่
สุขสันต์วันเกิดครับนางก็ขอให้มีความสุขมากในวันเกิดปีนี้นะครับที่ไรขอให้สมปรารถนาครับได้ทานไปครับเด็ก
มันต้องกดก่อนด้วย มันต้องกดก่อน กดไว้ไหม เดี๋ยวตัดให้ หรือตัดให้ เสียบเข้ามา ซูมเหรอ
ครับ ใบแพง
แพงงองู
แพงโอเคครับ
นี่ไม่ถูกอ่ะ
แป๊บนึง อ่ะ
ทอง
สุขสันต์วันเกิดครับน้อง
หน้าอะไร
ใบแพงใช่ไหมก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้ครับที่อะไรก็ขอให้สมปรารถนาครับ
พอแล้วใช่ไหม
เองไม่ยอมใจไหว
ทำไมอ่ะ
ถ่ายเลยครับ
อุ้ย
ถ่ายเลยครับ
เตาขอกินชาเยอะ เป็น ไปแลนด์
แล้วใครได้ไปครับ
ยังหนูหนู
ไม่ไม่
หนูเอง
หนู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 ได้
เราแน่นอน
สองเดือนเลยไม่ถึงเดือนเลย
เบื่อแล้ว
สองเดือนเป็นเดือนกรกฎาคมไม่ใช่เหรอ
เขาให้ฟังสองเดือนเนี่ย
เขาให้ฟังสองเดือนแต่เนี่ยยังฟังไม่ถึงเดือนเลย
นี่จะร้องได้ทุกเพลงแล้วเนี่ย
เข้ากี่คนอ่ะ
ยี่สิบ
เอาไว้ได้อยู่แล้วแหละ
โอ้โห
โอ้
เอาฟังได้สิบแล้ว
ใช่ อยากอยู่ทีมเต่าอ่ะ
ชอบไปเหนื่อยๆอ่ะ
อยากไป
รู้เหรอทำอะไรอ่ะ ไม่รู้อะไรเลย
ก็ก่อนแล้ว
เตรียมฟิตร่างกาย
เดี๋ยวอยากจะเท
ไม่รู้ไงมี
เดี๋ยวอยากจะเท
มีแค่นี่แหละสองทีม ไปแล้ว
ไปเถอะให้มันไปเถอะ
ครับ
อ๋อ เต๋าดูน้องส้มด้วยนะ
มาให้ทันนะ
เก้าโมง รู้
วันนี้พี่เต๋าขอไปเลยใกล้ๆ
น้องส้มนอนรอที่อินชอนนะ
พี่น่ารักอ่ะ
ฮะ
ยายหยาคนเดียวเลย
แล้ว
ที่ทำทั้งหมดมีแต่รูปยายหยาคนเดียว
วันนั้นเลยส่งแต่ลูก
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ไปถ่ายเร็ว ไปเร็วเร็วเร็วพี่เต๋า พี่เต๋าคะ เฮ้ยเต๋า
จะถ่ายด้วย
ก็โทษที
จะเปิดเทอมแล้ว
ปริญญาโท
เรียนโท
ตั้งใจเรียน
พี่ปริญญาโท
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครเรียนธรรมศาสตร์บ้างเนี่ย
เก้าโมง
มันนี่ไง
นี่ไง
คณะอะไร
นี่ไง
จบวิทยาค่ะกำลังต่อ
เอาจบแล้วเหรอ
พี่เอ๋พี่เอ๋เรียนพี่เอ๋เรียนเรียนจะจบมานานแล้ว
โทวิศวะ ต่อโทวิศวะด้วยนะ
ต่อต่อไปสอบสัมภาษณ์
ไม่สนใจด้วย
อ๋อเหรอ เอาเหรอ
กำลังต่อโทด้วยนะ
บัญชี
ฮะฮะ
อ้าว
ใคร ใครจะตอบ
ก็พรุ่งนี้ไปสอบสัมภาษณ์ก่อน
ต่อต่อ
อ๋อน้อง
ทำไมตอบ
เดี๋ยวไปดูให้
ตอบเปลี่ยน
ใครอ่ะ
นอนอยู่แถวนั้นแหละ
พี่เต๋าใคร
อ่าครับ
พี่เต๋าอ๋อ
ไม่รู้ไง
เหรอไม่รู้เหรอ
ร้ายนะคะ
เกลียด เต๋าเห็น
ไอ ซีบี
ถึงขั้นไลน์มาว่า
จะไปเครื่อง
จะเรียนคณะอะไร
ผู้ชายผู้ชาย
เคยเรียนคณะอะไร
เข้าไปเลยค่ะ
ผู้ชาย
รักเนาะ
หนู หนูนอนอยู่แถวนั้นนะหนูไปด้วย
ไม่เกี่ยวเต่ารู้อยู่แล้ว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวอะไรเบอร์นั้นนะ
ก็เกิดเรียนคณะอะไรไม่รู้หรอก
เกษตรอะไรทุกอย่าง
ผู้ชาย
ต้องแปรรูปใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ต้องแปลรูปก็ได้
อุ้ย
อ่าแล้วแล้วถ้าตอบติดคุณครูต่อเลยไหมอ่ะ
บายบายน่าเห็นไหม
ไม่พูดต่อช้าเลย
โอ้ เดินไปแล้วก็เดินมา
ไปค่ะ
เดินไปเดินมาอีก เออชอบ
ชอบถ่ายแบบไม่เห็นหน้า
ชอบแบบเนี้ยรอรอรอ
อย่าอย่าเดี๋ยวปิดเออเดี๋ยวปิดตลอด
แต่ที่นู่นร้อนนะไม่ต้องปิดนะเต๋า
ถึงตาบ้าอะไร
ไม่ปิดอยู่แล้ว
เออที่นู่นร้อน
เอ๊ะสายตาหล่อเลยอ่ะหล่อมากเลยอ่ะ ลองจัง
เดี๋ยว
ป้าป้าหล่อมาก
ไป
ไป
แต่อย่าลืมนะ
โอ้
เป็น อย่าลืมเต็น
เต้นนะใครนะ
เซลฟี่กับไทยงด้วยนะไทยงไทยง
อะไรนะ
กระดาษนะยายาเอา
น้องมาร์ค
ส่งโปรไฟล์มา
สมุด
แจยอนแจยอน
เดินทางปลอดภัยขับรถกลับบ้านดีๆครับ
เดินทางปลอดภัยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ อ๋อ เขาไม่ให้เข้าแล้วน่ะ บ๊ายบาย